ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าในตอนที่ หกสิบห้า นั้นได้ข้อสรุปอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกคือเราได้เห็น cameraman คนหนึ่งที่กำลังถอยอะไรบางอย่างฮะ แล้วก็โดนปักเสียชีวิตฮะ เหมือนจะเป็น Police Skibidi เวอร์ชันละอัปเกรดนะฮะ และสิ่งที่เราได้สวมบทบาทอยู่เนี่ย ก็คือพี่ที่เขาหัวเราะใส่พี่พี่คิริโตะฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวพี่คิริโตะไม่มีขาแล้วเหรอฮ่าฮ่าฮ่านั่นนะฮะ แล้วก็โดนแจกนิ้วไปฮะ นั่นแหละ แล้ว Skibidi Police ตัวนี้ฮะ อย่างกับแถมมันอัปเกรดคือมีฉมวก ปัก cameraman อยู่สี่อัน มี jetpack อยู่สองอัน แล้วก็มีเกราะนี้นี่หน่อยฮะ และมันก็ไม่ยอมฆ่า cameraman คนนี้ด้วยนะ โอ้โหดวงดีจัดๆ แล้วก็มี Skibidi ตัวใหม่ฮะ ได้ตั้งแต่ Buzzsaw Toilet Rocket Toilet ขายาว Toilet ผมตั้งชื่อมันให้มันนั่นแหละฮะ ทุกตัวเลย ต่อมาเราก็ได้เห็น Giant Skibidi ฮะ ฉากต่อมาเราก็จะเห็น G-Man ซึ่ง G-Man คนนี้เนี่ยคือ G-Man ที่เป็นที่เป็นหุ่นยนต์นะฮะ สังเกตได้จากรอยแผลตรงนี้ฮะ รอยแผลที่ตาของเขาและอะไรมากมายตรงนี้ มันคือมันคือหุ่นยนต์ฮะ สังเกตได้เลยฮะ มันว่ามันคือหุ่นยนต์ แถม G-Man เขาคิดอะไรอยู่ ถึงขั้นจะมาต่อสู้ประจันหน้ากับไททันฮะ เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะคิดอย่างนั้นฮะ และฉากต่อมาก็มี Titan Cameraman และ Titan Speakerman โผล่มาฮะ มันพร้อมที่จะต่อสู้ฮะ G-Man ก็เอออันนี้คือ G-Man หุ่นยนต์นะฮะ มันเป็นแผนการของไฟแอนฮะ G-Man ไฟแอนก็ดีใจ แล้ว G-Man ก็อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ bye bye ขโมย G-Man ก็เอออาปากค้างเออได้สู้กันต่อตัวก็ได้ฮะก็รู้เลยฮะว่า Titan Speakerman และ Titan Cameraman อึดขนาดไหนดูการต่อสู้ได้เลยฮะ อืม ยิงไป เออหูฟังแตกมันปล่อยคลื่นเสียงไฟยัดหู เออเออจะจะกัดจะจะกัดหัวแก กดชักเคิร์ฟอ้าวไม่ตาย กัดหัวเลย เอ้ยทำไมกดชักโครกไม่ตายอ่ะ เออเอออืมปาคอใส่ เอ๊ะตายยัง G-Man เนี่ย G-Man ตายแล้วฮะ นี่คือ G-Man หุ่นยนต์นะฮะ ไม่ใช่ G-Man จริงๆแฮะใครมันก็ง้างมันต่อย ต่อย เลือดออกด้วยฮะ G-Man ก็เออ ปล่อยเลเซอร์ ซึ่งเลเซอร์ที่เขาปล่อยมา คือเลเซอร์แห่งความโกรธนะฮะ ฉากที่เราเห็นเมื่อกี้คือที่เราเห็นนะฮะ นี่นี่นี่ประมาณเนี้ยฮะ ที่ตอนที่ G-Man ปล่อยเลเซอร์ไฟฮะ เราได้เห็นนะนะฮะ เนี่ยตอนปล่อยเห็นไหม มีแสงไฟออกมา มันคือแห่งความโกรธฮะ เพราะ G-Man เนี่ยไม่เคยปล่อยเลเซอร์แล้วเกิดเออ เออใช่นั่นแหละฮะ ไม่เคยปล่อยเลเซอร์แล้วมีแบบนี้มาก่อนเลยฮะ ถือว่าเป็นเลเซอร์แห่งความโกรธนะ ดูโล่ยังแบบป้องกันนานหนาจนแบบมีแสงไฟขึ้น Titan Speakerman เอาปักมีดใส่ดวงตาฮะ เป็นฉากเหมือนตอนที่สี่เจ็ดเลยฮะ ตอนที่ Titan Speakerman เอามีดมาปักใส่หน้าจอทีวีแมนนะฮะทำให้ทีวีแมนได้รับความบาดเจ็บแล้วก็หนีไปฮะ ครั้งนี้เป็นแบบเจาะหน้า G-Man แทน นี่ฮะเป็นหุ่นยนต์ฮะ เนื่องจากเราเห็นได้จากตาฮะ คุณดูตานะ คุณเห็นเห็นตาใช่ไหม ตาเป็นแบบเนี้ยก็คือมันเป็นหุ่นยนต์ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนจริงๆฮะ ไม่ใช่ G-Man ตัวจริง ฮะ Titan Cameraman ก็เลย เออปล่อย ปล่อยนี้ไป แถมการปล่อยเนี่ย แทน Titan Cameraman หัวสั่นด้วยฮะ ปล่อยเหมือนความโกรธฮะ นี่ฮะ ปล่อยเสร็จปุ๊บ Titan Cameraman ก็ Titan Speakerman ก็งงเออเลย อะไรน่ะ ถือว่าไฟแอนฟิกิมิโดฟเนี่ยค่อนข้างฉลาดฮะ ฉลาดขนาดไหนถึงขั้นสร้างหุ่นยนต์ G-Man ได้ฮะ ฉลาดขนาดไหนคิดดู ไม่ใช่หุ่นยนต์ดิ เป็นสกิมิโดฟข้างในอีกตัวหนึ่งฮะ เนี่ยมันไม่ใช่หุ่นยนต์นะ เป็นสกิมิโดฟอีกตัวหนึ่งฮะ ที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวผมขอ เฮ้ยเชี่ยวจานนี้หน่อยไม่เป็นไร มา แทงข้างก็งงอะอะไรน่ะ มันก็คือสกิมิโดฟถังสารเคมีสกิมิโดฟทิ้งระเบิด เตรียมตัวตายได้เลย ตุ้ม Titan Speakerman ก็ยิงฝอยไปตัวหนึ่งแล้วก็พยายามหนี Titan Cameraman ก็อะไรนะแล้วปิดบังว่าตุ้มฮะ เนี่ย Cameraman ยังมีผลกระทบเลย แล้วก็ดู Titan Speakerman นะฮะ Titan Speakerman บินลอดลงมาปืนยังหลุดฮะลำโพงหายไปข้างหนึ่งที่ด้านด้านซ้ายฮะ ด้านซ้ายเขาได้หลุดไปอันนึงฮะ Titan Cameraman อะไรน่ะ Titan Cameraman เออเออเออฉันยังปกติ แค่แขนขาด เหมือนในฉากตอนที่ G-Man ตอนที่ตอนที่อะไรสักตอนหนึ่งเนี่ยแหละ เหมือนตอนที่ตอนสักตอนหนึ่งเนี่ยตอนที่ G-Man ลุมฉันอะเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ Titan Cameraman ก็จะกดไลค์ไม่ได้แล้ว เสียใจจัง แล้วก็กล้องเขาก็พังฮะโหยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไททันทีแมนและไม่แทนแทนสปิเกอร์แมนและไททันแคมเมราแมนนะฮะ ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นขนาดนี้ ผมว่าไททันทีแมนต้องต้องโผล่มาแน่ เชื่อดิสองตัวนี้ได้รับบาดเจ็บต้องกลับไปซ่อมทำไมพวกไฟแอนกับพวก G-Man เนี่ยมันสามารถบุกฐานได้ฮะ นั่นคือแผนการของ G-Man กับไฟแอนนะฮะ ที่โคตรโคตรเหลี่ยมฮะ เหลี่ยมจัดอะฮะ ผมว่าไททันทีแมนต้องกลับมาละ เชื่อดิฮะ เชื่อผมว่าไททันทีแมนต้องกลับมา แต่ผมไม่เห็นไฟแอนด้วยนะฮะ ใช่ และสารเคมีที่เราเห็นเขียวๆเนี่ยคือสารเคมีนะฮะ ที่มันเป็นตัวสารเคมีปล่อยไฟทำให้พวกไททันแมนแขนขาดเนี่ยเขาเสียโล่ไปเลยนะฮะเนี่ยเขาเสียโล่ไปเลยอาวุธใหม่ของเขา ทั้งคลิปคือมีเพียงเท่านี้เลย คลิปอาจจะสั้นๆหน่อยเพราะคลิป ตอนนี้ผมอัดมาครั้งที่ อัดมาครั้งที่สามแล้วฮะ ใช่ อัดมาครั้งที่สามแล้ว คลิปนี้มีเพียงเท่านี้เลย ไว้เจอกันใหม่นะครับ